สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนค่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเอ้ยขึ้นฮอดเดียวอยู่บ่จ้า มีได้เอ็ดคลิปมาเฮอเบิ่งตั้งว่าเหิงแล้วเนาะเพราะว่ายุ่งค่ะ ยุ่งยะหลายอย่างหลายสิ่งจากเพลิม อันนั้นแน่อันนี้แน่ค่ะบัดนี้รถมื้อนี้ มื้อนี้กะ ได้คุยกับป้าสะใภ้เฮิงแล้วล่ะ แล้วบัดทีนี้ก็เลยแบบเราก็ว่าโอ้ยเนี่ยน้ำพริกปลาอินทรีพัดนี่นะแซ่บแซ่บวะเราเอ็ดส่งไปเฮอลูกสาวเราอยู่เมืองนอกเอาเฮอเอออยู่เมืองนอกจ้าบัดทีนี้ก็เลยว่าเออขึ้นเราเป็นตาแซ่บเนาะมันก็เอ็ดคล้ายๆกับน้ำพริกแจ่วบองผัดนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นปลาอินทรีเค็มเหมาะสำหรับคนที่ไม่เยอะกินปลาแดะเนาะก็เลยเอามาลองเอ็ดเบิ่งแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันมันแซ่บเนาะมันโอเคเลยนะกินขึ้นน้ำพริกชาววังนี่จ้ะเอ้ย ชาววัง ภูไทย <laughs> นะ ไปจ้ะไปเบิ่งวิธีการเอ็ดกันเลยจ้าป้าปูเอาอันวิธีการเอ็ดน้ำพริกปลาอินทรีเค็มมาฝากจ้า ไปไปดูวิธีการทำข้างในคลิปกันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ ก็มาดูส่วนผสมของน้ำพริกปลาอินทรีกันนะคะ วันนี้น้ำพริกปลาอินทรีเนี่ยเราก็จะทำเหมือนทำแจ่วบองปลาร้าเพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากปลาร้าเป็นปลาอินทรีนะคะส่วนผสมก็จะมีปลาอินทรีหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม มีตะไคร้นะคะตะไคร้หนึ่งร้อยกรัม ข่าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม หัวหอมนะคะปูชอบส่วนตัวนะคะที่จะใช้หอมหัวใหญ่แบบนี้นะคะเป็นหอมแขกหอมอินเดียนะคะปูว่าเนื้อมันหวานดีนะคะก็ใครที่อยากจะใช้หอมแดงแทนก็ได้ค่ะน้ำหนักก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมกระเทียมก็หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมพริกเนี่ยเอาไปคั่วนะคะ เอาไปคั่วแล้วก็มาโขลกนะคะก็แล้วแต่ชอบชอบเลยนะคะมะขามก็แล้วแต่ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะของปูก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะอ่าแล้วก็ใบมะกรูดใบมะกรูดนี่สิบกรัมนะคะสิบกรัมก็ได้เยอะแล้วนะคะก็ซอยหั่นฝอยให้ละเอียดนะคะไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนอ่าหลังจากที่ซอยเสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ก็นี่นะคะ ก็เป็นสมุนไพรที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอามาโขลกให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวปูขอเวลาโขลกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือเราก็จะเอาตะไคร้กับข่าเนี่ยลงไปโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่หอมกระเทียมใบมะกรูด แล้วก็เอาเนื้อปลาเค็มลงหลังสุดเลยนะคะ ไปเดี๋ยวไปโขลกกันค่ะ มาจะใส่กระเทียมก่อน ก็โขลกค่ะ ใส่พร้อมกับปลาเลยค่ะ ใส่ไปจนหมดทุกสิ่งในถาด หลังจากนั้นก็โขลกให้เข้ากันนะคะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ เราก็โขลกจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุง น้ำมะขามเปียกนี่เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยตามชอบเลยนะคะ ที่ปูใช้ก็จะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ความเค็มก็แล้วแต่ว่าปลาเค็มของใครเค็มมากเค็มน้อยนะคะ พอดีปลาของกูปูไม่เค็มมากเดี๋ยวปูจะขอเพิ่มสักหนึ่งช้อนพอค่ะ น้ำตาลก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกป่นเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ผงผงชูรสก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ปูก็จะใส่นิดเดียวค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ขออนุญาต โขลกผสมนะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ ชิมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มตามใจชอบเลยนะคะ นะคะ ก็โขลกให้ส่วนผสมเขาเข้ากันแบบนี้นะคะ ก็ <laughs> ชิมรสนะคะ ปูขอเพิ่ม น้ำมะขามเปียกสัก สี่ช้อน แล้วแต่ใครชอบนะคะ ชอบใครชอบมัน ก็เพิ่มเกลือสักนิดนึง เพิ่มเกลือสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็โขลกเลย อืม หอมมาก ชิมรส อืม เผ็ด เผ็ด เค็ม เปรี้ยว แล้วก็มีหวานตบท้ายนิดเดียวนะคะ รสชาตินี้โอเคแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอาไปผัดกันค่ะ ผัดใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดแค่พอหอมอะค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาอินทรีผัดนะคะ หอมอร่อยมาก ก็ นี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราก็ได้น้ำพริกหกร้อยกรัมค่ะ จากส่วนผสมทั้งหมดที่ทำไป เบื้องต้นนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำพริกหกร้อยกรัมของเรา เนี่ยค่ะ แถมแถมแถม ก็ผัดเสร็จเรียบร้อย ปรุงเสร็จสับเรียบร้อย รสชาติถูกปากถูกใจนะคะ สัดส่วนที่ทำไปก็คืออย่างที่บอกนะคะ สัดส่วนที่ถ้าทำตามป้าปูเป๊ะๆเลยนะ จะได้น้ำพริกหกร้อยกรัม เนี่ยค่ะ น้ำพริกอันนี้หกร้อยกรัมนะคะ เห็นไหม ก็ต้นทุนก็ตกประมาณ ร้อยกว่าบาทอะเกือบสองร้อยนะคะก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าปลาอินทรีมันแพงเนาะ สองชิ้นนั่นก็หนึ่งร้อยบาทแล้วนะคะ ก็เป็นประมาณร้อยห้าสิบแหละ เออ ส่วนผสมนะคะ ต้นทุนก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครจะทำขายก็ได้นะคะ เออ เนี่ย มา เดี๋ยวป้าปูชิมให้ดู จิ้มถั่วฝักยาว โอ้โห อืม อันเนี้ยจะช่วยให้เจริญอาหารอยู่นะเนี่ย มา ขอชิมกับ หัวหอมหน่อย คือป้าปูอ่ะมีความชอบหัวหอม หอมแขกแบบนี้ หอมอินเดียแบบนี้มาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็เลย สามารถเอามาทานสด แนมคู่กับน้ำพริก แนมคู่กับข้าวได้ทุกแบบเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดู อืม มันเข้ากันมากอ่ะ อันนี้ ผักอันนี้นะคะ Chinese watercress เป็นผักเป็ดนะคะ ตระกูลผักเป็ด เนี่ย เห็นปลูกตามสวน สนามหญ้าอะไรก็ <laughs> ไปเก็บได้นะคะ <laughs> แต่ไม่นะ อันนี้ อันนี้ป้าปูปลูกต่างหากนะคะเว้ยนี่กินคนเดียวนะคะ เนี่ย อืม อืม อร่อย อวน นวล รสชาติกลมกล่อม ผู้ดี ผู้ดี เจ๊ป้าปูยกนิ้วให้จ้า <laughs> ก็ วันนี้ป้าปูก็ขอบคุณที่ทุกท่านนะคะ ติดตามรับชมป้าปูคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าปูหน่อยนะคะ ใครจะทำขายก็ ทำตามได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยมาก อืม จะเพิ่มปรุงเพิ่มเผ็ดเพิ่มเค็มเพิ่มเปรี้ยวเพิ่ม ผงชูรสอะไรก็ตามใจได้เลยค่ะ เป็นสูตรของคุณได้เลยนะคะ แต่วันนี้ป้าปูทำเป็นสูตรมาตรฐานนะคะ ให้พอเป็นแนวทางนะคะ ที่เหลือก็แล้วแต่พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายแหล่เลยนะคะ คิดว่าทุกท่านต้องมีรสชาติส่วนตัวของใครของมันอยู่แล้วนะคะ ก็ลาไปด้วยน้ำพริกถาดนี้นะคะ ขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อน ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่ต้นค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย